ส่วนการประชุมสภาเมื่อวานนี้นะคะมีช่วงหนึ่งของการอภิปรายญัตติการถวายความปลอดภัยเนี่ยมีการกล่าวหาว่ามีพรรคการเมืองที่ไปอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆที่ออกมาในตอนนี้เนี่ยนะคะวันนี้ปรากฏว่าทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เรียกร้องให้มีการเปิดเผยชื่อออกมานะคะว่าที่มีการกล่าวว่าพรรคที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นใครแต่ว่าส่วนตัวยืนยันว่าไม่กังวลเพราะอาจจะมีพรรคอื่นก็ได้ค่ะนายชัยธวัชตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดสมุดกลางสภาพร้อมระบุว่ามีผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเยาวชนก็เรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลเพราะว่าที่ผ่านมามีความพยายามพูดเลียบเคียงว่ามีพรรคการเมืองมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของเยาวชนส่วนตัวก็บอกว่าต้องการเห็นข้อมูลนี้และยืนยันว่าไม่กังวลเพราะอาจมีพรรคอื่นก็ได้
คือเปิดมาเลยครับเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันนะว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้าง ที่เคยสนับสนุนงบประมาณให้กับการชุมนุมเคลื่อนไหว ของเยาวชนนักศึกษาที่ผ่านมาไหม ก็เปิดมาเลย นะครับผมก็อยากดูเหมือนกัน นะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามีกลุ่มการเมืองไหนบ้าง ที่ หวังจะใช้กระแสความนิยมจากการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาว เพื่อสร้างความนิยมให้กับตัวเองและไปสนับสนุนงบประมาณกันผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่กังวลใช่ไหมคะว่า
อ๋อไม่กังวลเปิดเลยครับ
ถ้าเปิดมามีพรรคก้าวไกล
อ๋อผมว่าเปิดเลยครับ นะครับอาจจะมีพรรคอื่นก็ได้
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายชาดาไทเศรษฐ์สสพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงประธานในที่ประชุมที่ปล่อยให้นายรังสิมันนำภาพตัวเองที่ถ่ายคู่กับกลุ่มสปปส มาขึ้นบนหน้าจอถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ไม่สามารถกล่าวอ้างระเบียบการประชุมสภาซึ่งมีศักดิ์ต่ำกว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้และประธานในที่ประชุมรวมถึงเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิจารณญาณว่าเนื้อหาหรือภาพถ่ายที่ใช้อภิปรายทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือไม่เพราะอาจเป็นบรรทัดฐานให้สมาชิกคนอื่นทำตามได้ส่วนกรณีที่มีภาพเดินเข้าไปพูดคุยกับนายรังสิมันและสสพรรคก้าวไกลนะคะคุณชาดาบอกว่าภาพนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นการเดินเข้าไปทำความเข้าใจแต่ว่าเดินไปบอกว่านายรังสิมันทำแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่แอบแฝงไม่ชัดเจน นายชาดายังตอบโต้นายชัยธวัชที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเรียกร้องให้เปิดเผยชื่อพรรคการเมืองที่สนับสนุนทางการเงินให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมคือตัวนายชาดาบอกว่าพร้อมเปิดเผยแต่ต้องเป็นไปตามกระบวนการของสภาและกฎหมายเพราะการเปิดเผยชื่อก็จะต้องไปกระทบกับบุคคลที่สามค่ะ
แล้วเขาท้าให้เปิดเปิดข้อมูลเอ่อเรื่องขบวนการ
อ๋อ อันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมไปเขาจะต้องเรียกผมไปที่กรรมาธิการความมั่นคงนะครับผมเปิดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมแต่ขอให้ถามมาในระบบจะตอบในระบบมันมีข้อกฎหมายนะครับเพราะมันเป็นบุคคลที่สามนะครับไม่ใช่ตัวเขาเองเป็นบุคคลที่สามแต่ถึงเวลาไม่ต้องห่วงครับได้ความจริงเลย
เป็นพรรคพรรคไหนมีมีข้อมูลชัดเจนเลยใช่ไหมว่ามีพรรคไหนอยู่เบื้องหลัง
อ๋อก็ใครอภิปรายชัดเจนก็คนนั้นแหละครับผม
ค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าระวังเป็นพรรคอื่นเขาบอกเปิดมาเลยระวังเป็นพรรคอื่น
อ๋อไม่มีพรรคอื่นครับไม่มีพรรคอื่นครับไม่
แต่ข้อมูลที่มีเป็นไม่มีพรรคอื่นใช่ไหมพี่
ก็ไม่รู้ใครพูดก็บอกว่าไม่มีพรรคอื่น ใครพูดออกมาแล้วครับว่าอาจจะเป็นพรรคอื่นใครพูดมาผมก็ตอบไปว่าไม่มีพรรคอื่นแค่นั้นแหละครับผมไม่อยากทะเลาะกับคนพวกนี้แต่ผมอยากสกัดกั้นการกระทำที่ไม่ดีกันนั่นเองขออนุญาตเถอะครับนะครับ